อยากดูมายากลไหม ไปละ
อ้าว
และสำหรับใครที่ต้องการจะเติมคูปองก็ดีเลยเพจพ่อมด Clever Pay สะดวกปลอดภัยรวดเร็วเพราะใช้แค่ Open ID เท่านั้น
โอ้ยเปลี่ยนพรีเซนเตอร์ที่กูโยกจนปวดเอวหมดแล้วเนี่ย
นี่ลัมเบิลอยากดูมายากล
ไปนู่น
อยากดูมายากลของฉันหรือเปล่ามายากลเสกคุณให้หาย หายจริงด้วย จูดลิงหอมหอมคราวนี้ไม่พลาดแน่ลัมเบอร์เพราะคราวนี้คือมายากลเสกคนให้หาย หุยขึ้นไปโคตรสวยเลย
กูไม่ใช่คนกูเป็นหิน
และนี่คือมายากลเสกล้อเลี้ยวให้หายเร็ว
ทาดาตบมือสิรออะไร
กูจะตบหน้ามึงนี่แหละค่ะ
เฮ้เฮ้ทุกคนช้าก่อนนักมายากลมาแววโอ้ฟลอเรนติโนสนใจอยากเล่นกลร่วมกับฉันไหมกลนี้มีชื่อว่าหายตัว
อะไรนะล้อเลี้ยวอยากเล่นด้วย
จริงอะล้อเลี้ยวเล่นกลร่วมกับฉันไหมกลนี้มีชื่อว่าหาย
ลำ
ตัวโอ้โหผิวเหลือเกินแม่คุณ
ขอบใจมากเลยนะฟลอเรนติโนแต่คราวหลังไม่ต้อง
ด้วยความยินดีกูไม่ยอมตายคนเดียวหรอก
จูดคิวเลนนอนก่อนเพื่อนยังไม่พูดเลยและนี่คือกลเสกสาลี่ให้หายว้า หายตัว
แถวบ้านกูเรียกตายนะน่ะ
นี่โอเมนล็อกคีบทำไมอะโอ้ฟลอเรนติโนสนใจเล่นกลร่วมกันเปล่าหายตัว เอ๊ะเดี๋ยว ปวดขี้ รีบจบแล้วปวดขี้จริงจังปวดขี้แบบจริงจังรีบจบได้ไหม
ไปดู
โอ้
ลัมเบอร์
โอ้
ลัมเบอร์
ปวดจริงจังเลยเนี่ยอ๋อ
อย่านะโอ้ย อย่า ไอ้หนึ่งก็ปวดขี้อ่ะ
คิวเล่นจูน
มาทุกคนมาจบเกมกัน
ปวดขี้
ไม่ไหวแล้ว
ลัมเบอร์จะต่อ
โอ้ยหลังมากูขอโทษนะกูต้องจบเกมปวดขี้อ่ะไปแล้วเว้ย
เฮ้ย
เจอกันเมื่อชาติต้องการเว้ย
เฮ้ย กลับมาก่อนอ้าวแล้วใครจะพูดวะเนี่ย
คลิปนี้คุณไม่ต้องสงสัยถ้ามันสั้นเพราะเจ้าของช่องปวดขี้จริงๆ
แล้วมึงไม่ขี้ให้เสร็จก่อนมาทำล่ะ
เจ้าของช่องอินดี้
โอ้โหอินดี้ไปขี้ทิ้งงาน
กูก็บอกมันแล้วว่าอยากกินตำปูปลาร้าเคลือบคาราเมล
แล้วบ้านไหนมันกินแบบนั้นวะน่ะ